สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นมีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องม็อบทะลุฟ้านั้นก็ได้บุกไปพรรคแมงสาบครับท่านโดยประชาชนทั้งหลายนั้นชอบเรียกพรรคประชาธิปัตย์ว่าพรรคแมลงสาบผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมและทางพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ลั่นแล้วว่าจะยังไงก็ไม่ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะว่าโดนไปปาสีปานู่นปานี่ใส่ที่พรรคนั้นผมก็เห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วยหรือจะเห็นด้วยนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อกี้เครื่องยังไม่ติดแต่ตอนนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นอาจจะทำให้ท่านนั้นคาราคาซังได้นะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้รัฐบาลห้ามโพสต์อะไรวะเนี่ยมันออกราชกิจจามานะโดยบอกว่าห้ามโพสต์สร้างความหวาดกลัวปิดปากสื่อปิดความจริงหรือไม่อย่างไรนั้นทำให้เสรีภาพตกต่ำหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยประยุทธ์ครับท่านใช้อำนาจพรกฉุกเฉินควบคุมการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนแล้วก็ไม่ไว้หน้าแม้กระทั่งสื่อเล็กสื่อใหญ่อินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์เฟซบุ๊กเกอร์ต่างๆนานาคนดังไม่เว้นนะครับท่านผู้ชมหากเข้าข่ายเผยแพร่เนื้อหาที่อาจทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นหวาดกลัวกระทบต่อความสงบราบคาบไม่ใช่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของรัฐเจอโทษหนักโดยรัฐบาลเปิดศึกปิดปากประชาชนโดยอาจจะโดนตัดเน็ตได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัด IP ทั้งบ้านเลยถ้าเกิดท่านทั้งหลายนั้นโพสต์สร้างความปลุกปั่นตามที่ไอ้เบื้อกตูไม่ใช่โอ้ยตายแล้วประยุทธ์มันบอกมานะครับท่านก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจครับโดยห้ามเสนอข่าวทำให้หวาดกลัวแล้วก็ให้อำนาจกสทช.สั่ง ISP ตัดเน็ตตัดสัญญาณได้ทั้งบ้านเลยนะครับท่านผู้ชมทันทีทันใดก็ต้องจับตามองส่วนตอนนี้ประยุทธ์บอกขออยู่บ้านทำภารกิจให้เสร็จสิ้นแล้วก็เจอจอมขวัญฟาดโดยประยุทธ์เป็นนายกมาแล้ว7ปีและอาจจะเป็นต่ออีก6ปีเป็นตัวอย่างข้อความที่จะทำให้ประชาชนทั้งหลายหวาดกลัวไหมคะนั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้นั้น top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในเทรนด์ทวิตเตอร์แล้วก็ประชาชนทั้งหลายนั้นก็ต่างเข้ามาสรรเสริญประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนเทพโพงามฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งยิ้มไว้เฮ้ยหลังจากที่ออกมาชื่นชมประยุทธ์อย่างไม่เว้นวายนะครับท่านผู้ชมบอกทำงานดีเหลือเกินเป็นนายกที่เกิดมาแม่มึงเอ้ยตั้งแต่ชีวิตนี้นั้นไม่เคยเจอแล้วก็ได้ลั่นด้วยว่าคิดว่าตัวเองโง่มากซึ่งก็คือเรื่องจริงเอ้ยไม่ใช่ไม่คือเรื่องจริงไม่ใช่แต่ว่าบอกว่าตัวเองนั้นโง่มากอยู่แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีไอ้พวกเด็กสมัยใหม่อะไรเนี่ยโง่กว่าตัวเองอีกด้วยซ้ำนั้นก็ไม่ทราบว่ามันพูดถึงตัวมันเองล้วนๆเลยหรือเปล่านั้นประชาชนชอบพูดมาแบบนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีแต่หลังจากนั้นก็ได้ออกมาโวคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยบอกว่าหลังจากที่ออกมาชื่นชมประยุทธ์เนี่ยยอดขายขนมเปี๊ยะจากจะเจ๊งไม่ใช่จากวันละพันกว่าโดยชมประยุทธ์ทีเดียวยอดขายแต่หลักแสนต่อวันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าแสนต่อวันนี้มันจะแสนสาหัสหรือไม่อย่างไรนั้น ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจโดนทัวร์ลงยับครับท่านแล้วก็นุ้ยเชิญยิ้มนั้นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กซึ่งไม่รู้ว่าโพสต์ถึงใครนะครับท่านผู้ชมเมื่อ 2-3 วันก่อนนั้นหรือว่าเมื่อวานนั้นก็ไม่แน่ใจบอกเฮ้ยไอ้แกกะโหลกกะลาสันดานหมาปักเอ้ยไม่ใช่บอกแกกะโหลกกะลาอะไรประมาณนี้นั้นก็ไปที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตั๊กศิริพรแฟนของนุ้ยเชิญยิ้มนั้นก็สวนทันควันหลังจากที่ได้มีชาวเน็ตนะไม่ทราบว่าเป็นสลิ่มลอดช่องหรือเปล่านั้นเข้าไปคอมเมนต์ว่าเนี่ยเทพเนี่ยมันขายขนมดีเหลือเกินนะเนี่ยหลังจากออกมาต่างๆนานาชมรัฐบาลอะไรนี้โดยขายได้หลักแสนต่อวันแล้วก็ตั๊กศิริพรครับท่านสวนกับทันควันบอกว่าเคยอุดหนุนนะขนมป๋าเทพเนี่ยโดยเอามาหนุนล้อรถกันรถไหลนั้นได้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวอันนี้ก็อยากจะแนะไปตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามลานจอดรถต่างๆนะครับท่านผู้ชมหากประสบปัญหาคาราคาซังในการที่เอาหินมาอุดรูโหว่ระหว่างรถระหว่างล้อรถนั้นกันมันไหลนั้นก็แนะให้ไปซื้อไอ้นี้แต่ก็อาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่ายอดขายเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรส่วนชาวเน็ตก็แห่จับโป๊ะประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมเซตฉากถ่ายภาพทำงานก่อนแซวแบบนี้ใช่ fake news หรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีโดยไม่รู้ว่าจะแถลงทันหรือเปล่าสำหรับข่าวบางข่าวนั้นเพราะผมจะต้องพยายามทำให้มันจบภายใน20นาทีแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมที่วันนี้มาล่าช้าเล็กน้อยถึงปานกลางโดยนุ้ยเชิญยิ้มก็ได้ออกมาหลังจากที่บอกไอ้แก่กะโหลกกะลานั้นก็ไม่ทราบว่าหมายถึงใครครับท่านแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้มีการออกมา ทำคลิปนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไลฟ์สดไม่แน่ใจโดยใจความบางช่วงบางตอนมีการบอกว่าอยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผลทนให้มีเป้าหมายตายให้มีคนจำนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งสะท้อนออกมาครับท่านแล้วก็นุ้ยเชิญยิ้มนั้นก็ไม่ได้บอกนะว่าหมายถึงใครว่าแกเทพเป็นเทือกไม่ใช่ไม่มีแล้วนะครับก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่าน แต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีตอนนี้เข้าสู่ห้ามโพสต์สร้างความหวาดกลัวแล้วโดยเป็นการปิดปากสื่อหรือว่าอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมและถ้าเกิดสมมติประยุทธ์มันโผล่มาในหน้าจอทีวีบ้านผมไอ้ข้างหลังเนี่ยถ้าผมเกิดความหวาดกลัวนี้มันจะเข้าข่ายด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจอาจจะโดนตัดเน็ตหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่นี้เดลินิวส์ส่งเข้าประกวดโดยชาวเน็ตจับโป๊ะประยุทธ์เซตฉากถ่ายภาพทำงานก่อนแซวแบบนี้ใช่ fake news หรือเปล่าครับท่านโดยชาวเน็ตจับโป๊ะประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็รัฐมนตรีกลาอะไรก็ช่างมันไปก่อนขณะกำลังนั่งทำงานเหมือนเป็นการจัดฉากถ่ายรูปมากกว่าการนั่งทำงานแถมเขียนปากกาไม่ตรงกระดาษก่อนแซวว่าแบบนี้ใช่ fake news หรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากประชาชนนะครับท่านผู้ชมโดยเซตฉากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเขียนหนังสือหรือว่าอะไรมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะมันจะต้องประมาณกลางกระดาษแต่อันนี้ดอกแรกแม่มึงเอ้ยกระแทกมากลางกระบาลเลยมันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์หลักฐานก่อนว่าเป็นเรื่องจริงเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไอ้พวกไอโอ300ดักฟังหรือกสทช.มึงอย่าเพิ่งมาตัดสัญญาณนะเว้ยช่องนี้ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์เนี่ยเสนอข่าวไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีการตั้งคำถามว่าแบบนี้ใช่การ จับโป๊ะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมใช่การสร้าง fake news หรือเปล่านั้นประชาชนพูดมาแบบนี้ทำไมต้องมาต่อว่าพลเอกประยุทธ์ของผมด้วยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยหลังจากที่โดยมองว่าเป็นการเซตฉากนะครับหลังจากถ่ายภาพทำงานที่ดูไม่สมจริงก่อนระบุว่าโพสต์รูปนี้จะทำให้ประชาชนทั้งหลายกลัวไหมครับผมกลัวครับกลัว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 ขาไฟแล้วก็กลัวโต๊ะเป็นรอยด้วยทำไมเซตถ่ายไม่เขียนกลางกระดาษเล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตทั้งหลายนั้นแห่มาโยงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยวันนี้สถานการณ์ของผมนั้นก็เต็มไปด้วยความอึมครึมต้องเปลี่ยนข่าวก่อนเพราะไอ้ข่าวนี้มันไร้สาระเป็นสวะลอดช่องหรือว่าเสนียดจันทานกับปากผมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ต้องแจ้งให้ทราบนะครับท่าน โดยตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะจ่อล็อกดาวน์ยาวแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีแต่อันนี้มติชนส่งเข้าประกวดจ่อยืดล็อกดาวน์โดยไทยจ่อยืดล็อกดาวน์สาธารณสุขคาดคุมแน่น2เดือนโดยติดเชื้อวันละ 20,000 ไร้มาตรการควบคุมอาจจะพุ่งวันละ 40,000 แล้วก็ กูจะพูดได้ไหมวะตาย500 คน แหมจะโชว์ก็ไม่ได้นะครับท่านแต่นี้เอามาจากมติชนออนไลน์ก็ต้องติดตามอีกทีแต่อันนี้ไม่ต้องติดตามแล้วครับท่านหลังจากที่ติดตามมาอย่างเนิ่นนานนั้นสำหรับเทพโพงามก็ยังคง top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่เข้าไปถล่มกันใน MV เพลงตาสว่างที่เคยแสดงไว้เมื่ออดีตชาตินะครับท่านผู้ชมกับวงโมเดิร์นด็อกนั้นก็สรุปแล้วชาวเน็ตก็แซะเอ๊ะตามึงสว่างเกินไปแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่หลังจากผ่านไปไม่นานชั่วครู่ชั่วยามนั้นตอนนี้นุ้ยเชิญยิ้มออกมาเคลื่อนไหวแล้วเมื่อกี้นั้นก็ตอนนี้ถึงคิวตั๊กศิริพรครับท่านโดยหนุนล้อรถดีเชียวโดยตั๊กศิริพรสวนทันควันเคยอุดหนุนขนมป๋าเทพมาหนุนล้อก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยผมจะต้องสั่งซื้อบ้างแล้วแต่ว่าจะสั่งได้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเพราะว่าได้ข่าวออกมาตอนนี้ว่าขนมนั้นขายดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมโดยบ้านผมก็คาราคาซังในเรื่องล้อรถอยู่เนี่ยตอนนี้อยากจะเอามาอุดล้ออย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าจะทำได้หรือเปล่าโดยหลังจากโดนทัวร์ลงหนักไม่หยุดยั้งหลังจากที่เทพโพงามนะครับท่านผู้ชมแก่ก็แก่แล้วนะครับท่านโดยแก่แล้วแก่เลยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจไม่ได้มีเขียนบอกในนี้อันนี้แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าอย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่สุภาพโดยหลังจากที่ออกมาวิจารณ์ต่างๆนานาก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งครับท่านซึ่งเจ้าตัวก็ไม่หวั่นต่อธุรกิจขนมเปี๊ยะขั้นเทพที่กลับขายดีจนแตะยอดหลักแสนต่อวันครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วแต่มันจะดีหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจโดยกระแสดังกล่าวถูกโยงไปถึงตั๊กศิริพรที่เจ้าตัวนั้นได้ทำการออกมาคอเอาควบคู่กับนุ้ยเชิญยิ้มนั้นนะครับท่านโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของคุณตั๊กศิริพรอยู่ยอดว่าดีใจกับป๋าเทพและมึงด่าเสือกับเขาทำไมไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตาฝาดโดยบอกว่าดีใจกับป๋าเทพยอดขายขนมเปี๊ยะจากวันละ1,000 บาทหลังจากออกมาพูดปรามดารารุ่นใหม่ แล้วก็ปจดอะไรของมันไม่รู้แล้วก็บอกว่าหลังจากที่มาออกมาปรามดารารุ่นใหม่อะไรนี้ยอดขายวันละ 300,000 บาทนะครับท่านผู้ชมโอ้หอกหักสากกระเบือเอ้ยไม่ใช่วันละแสนนะครับท่านโดยยอดขายวันละ 300,000 บาทโดยแฮชแท็กพลังสลิ่มโอ้โหก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตั๊กศิริพรครับท่านหลังจากที่เจอพลังสลิ่มลอดช่องบุกมาใน IG หรือว่า Instagram นั้นก็ได้ตอบกลับทันควันว่าเหรอแล้วใน 300,000 นั่นน่ะมีเงินของหนูอยู่ด้วยหรือเปล่าหนูไปช่วยอุดหนุนแกด้วยนะพี่เคยเอาขนมแกมาหนุนล้อรถกันรถไหลได้ดีเชียวลูกอุ้ยก็สร้างความถูกใจให้กับประชาชนทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมาเป็นว่าถ้าเกิดรถของท่านมีปัญหาในการลื่นไหลนั้นก็แนะให้ไปซื้อขนมของป๋าเทพตามที่ตั๊กศิริพรบอกเนี่ยหนุนล้อรถดีเชียวก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้ออกมาถามเฮ้ยมึงสูบกัญชามากหรือเปล่านี่ก็ไม่ได้ทราบว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์โพสต์เหน็บใครพูดจนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งโดยทัวร์ลงยันหน้าบ้านลำบากลูกเมียก็เป็นที่จับตามองว่าอาจจะหมายถึงป๋าเทพหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนทางด้านของกระปุกส่งเข้ามาอาจารย์ยิ่งศักดิ์เหน็บใครบอกพูดเลอะเทอะลำบากลูกเมียโดยตั๊กศิริพรยังต้องมาคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมโหน่งชาชาก็ออกมาคอมเมนต์ด้วยซึ่งก็เป็นพี่ชายของนุ้ยเชิญยิ้มนั้นสำหรับโหน่งชาชานั้นโดยได้โพสต์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้โพสต์ว่าสูบกัญชามากไปก็ไม่ดีนะพูดอะไรเลอะเทอะไม่ดูตาม้าตาเรือเลยดูสิรถทัวร์มาจอดเต็มหน้าบ้านลำบากลูกเมียนะยะงานนี้ก็ทำเอาหลายคนแห่สงสัยว่าโพสต์นี้จะสื่อถึงใครหรือเปล่าที่เอาไปอุดล้อรถโอ้ยทำไมประสาทสมองของผมตอนนี้มีแต่การโอ้ยเอาอะไรสักอย่างไปหนุนล้อรถนะครับท่านผู้ชมชีวิตผมมันมีปมในเรื่องนี้ก็ต้องขออภัยท่านไว้ด้วยโดยและยิ่งน่าจับตามองเมื่อตั๊กศิริพรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยพร้อมคอมเมนต์หัวเราะลั่นตอบว่าจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คอมเมนต์ตอบด้วยระวังผัวแกนะจะแก่กระโปกกะลาอันนี้ไม่ใช่กระโหลกกะลานะเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มโดยระวังผัวแกนะจะกระโปกกะลาโอนอกจากนี้ก็ยังมีพี่ชายของนุ้ยเชิญยิ้มเข้ามากดไลค์ด้วยนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหมายถึงใครเหมือนกันนะก็ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านส่วนประยุทธ์จะอยู่บ้านจะจัดฉากหรือไม่จัดฉากนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจหลังจากที่มีกฎหมายอะไรของมันเนี่ยออกมาราชกิจจานุเบกษานะครับท่านผู้ชมห้ามโพสต์สร้างความหวาดกลัวนั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้หมอรามาไม่ทนครับท่านโพสต์ถามการพูดความจริงที่ไม่ถูกหูกับพูดสิ่งที่ถูกหูแต่ไม่จริงอะไรกันแน่ที่เป็น fake news นะครับก็ต้องโชว์ก่อนโดยนี้มาจากอมรินทร์โดยอมรินทร์ที่ไม่ได้แปลว่ามะขามนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นช่องข่าวมึงอย่าเข้าใจผิดนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปโดยถ้าเกิดสมมติโพสต์อะไรเข้าข่ายทำให้ประชาชนทั้งหลายนั้นหวาดกลัวนั้นก็จะส่ง การตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใช้ Wi-Fi นั้นโดยถ้าเกิดผมเป็นคนโพสต์อะไรที่ไม่ดีนั้นแต่ว่าผมไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่าผมชื่นชอบประยุทธ์วันละเล็กน้อยถึงปานกลางนอกนั้นด่าเอ้ยไม่ใช่ชอบนะครับท่านแต่ชอบอะไรนะก็ช่างกับแม่มันไปก่อนก็อาจจะโดนตัดสัญญาณได้โดยตัดสัญญาณ IP นี่ก็คือว่าทั้งบ้านน้องสูงน้องสาวที่จะต้องทำงานหลานเหลินอะไรที่มีเรียนหนังสืออะไรนะก็ปล่อยให้มันโง่ไปนะครับท่านผู้ชมก็โดนสวดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปโดยเราอยากให้มันมายึดลิดรอนสิทธิเสรีภาพของเรานะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนทั้งหลายเขาพูดมาแบบนี้ผมก็แค่พูดให้ท่านฟังว่าเขาพูดมาแบบนี้ก็อย่ามาเอาเรื่องทางนี้ส่วนคาร์ม็อบ1 สิงหาคมนี้ณัฐวุฒิใสยเกื้อครับท่านได้ return comeback on stage หลังจากที่ใช้เวลากันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมชอบการฟังปราศัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นก็ได้ออกมาประกาศลั่นว่าขับไล่ประยุทธ์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วโดยคาร์ม็อบ1 สิงหาคมนี้ณัฐวุฒิประกาศไปแน่ปลุกประชาชนร่วมกันไล่ไอ้เบื้อกตัวไม่ใช่โอ้ยตายแล้วประยุทธ์โอ้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหากพลเอกประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นก็อย่านะเพราะว่าเมื่อกี้แค่ตาฝาดไปครับท่านก็เป็นที่ คุณจะจับตามองดีไหมวะก็ไม่อาจแน่ใจส่วนนักกฎหมายชี้ประยุทธ์ใช้อำนาจให้อำนาจกสทช.สั่งตัดเน็ตอาจขัดรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้ว่าจะขัดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยตู่รัฐประหารนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟังหรือเปล่าประชาชนก็พูดมาแบบนี้อีกแล้วผมก็เห็นด้วยส่วนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านเดือดอัดรัฐบาลจนโง่ยิงไอ้ควายไม่ใช่ไอ้ควายไม่มีโดยเอาใหม่บื้อเมื่อกี้เริ่มใหม่คัดโดยชูวิทย์เดือดอัดรัฐบาลจนโง่ยิงโดยวัคซีนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกคนตายข้างถนนติดเชื้อพุ่งกระฉูดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยตอนนี้บรรดาเหล่าคนดังเซเลบเซไม่เล็บอะไรต่างๆนานายูทูบเบอร์ชื่อดังนั้นซึ่งไม่รู้ว่ากูเกี่ยวด้วยหรือเปล่าโดยเข้าไปอ่านความหมายอินฟลูเอนเซอร์นี่เขาบอกว่ามีคนติดตาม 200,000 กว่าเป็นแสนนี้ก็ถือว่ามีอิทธิพลทางสังคมนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยประยุทธ์ก็ยังเตือนระวังโพสต์แชร์ปั่นป่วนโดยชี้บางคนบิดเบือนทำทุกอย่างไขว้เขว ยังยันระบบไม่ล้มเหลวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าอันนี้เป็น fake news หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจใช่ครับท่านอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าออกมาจากข่าวสดนั้นส่วนยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ออกมาโพสต์มีนัยสำคัญหรือไม่นั้นไม่แน่ใจหลังจากที่พี่โทนี่หรือว่าดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนรัฐประหารไปด้วยปลายกระบอกปืนนั้นได้ออกมาบอกหลายครั้งเหลือเกินในการที่จะกลับไทยแน่แล้วก็จะกลับมาประตูหน้านั้นก็ส่งผลให้ริ้วล้อของใครบางคนนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมชื่อแม่มึงเอ้ยก็ดูโง่ๆอยู่แล้วหรือว่าไอ้โบ้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนไอ้โบ้ไหนก็ไม่รู้แต่อันนี้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโพสต์มีนัยยะชี้ไทยวิกฤตหนักต้องการมืออาชีพเข้ามาแก้ไขหวังว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์นั้นก็ดูเหมือนว่าจะโดนทุกสารทิศสาปส่งไม่หยุดยั้งนะครับไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี มีข่าวอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ประยุทธ์บอกขออยู่ทำภารกิจให้เสร็จสิ้นนั้นก็ไม่ทราบว่าไอ้ภารกิจที่ว่านี้อาจจะหมายถึงการเป็นภาระของคนในชาติหรือเปล่านั้นก็ไม่มีแบบนี้อีกนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปพูดแบบนั้นมันไม่ดีเดี๋ยวพูดให้ อ๋อไม่ใช่ไม่พูดส่วนโควิดวันนี้นั้นก็ยอดบวกขึ้นมาโดยถ้าเกิดจะใช้คำว่า new high นั้นผมก็จะเสียว่าจะไปทำให้ท่านทั้งหลายนั้นหวาดกลัวนะครับท่านอย่าหวาดกลัวอย่างเด็ดขาดนะอันนี้บวกขึ้นมา 17,345 รายแล้วก็ดับหรือว่าชีวาวายไป117 รายแล้วก็หายป่วย 1678 นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆโดยตอนนี้สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มทะลุฟ้านั้นดูเหมือนจะคลากระสังนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปโดยหลังจากที่กลุ่มทะลุฟ้าได้บุกไปพรรคแมงสาบซึ่งประชาชนทั้งหลายชอบเรียกว่าพรรคแมลงสาบนั้นผมก็เห็นด้วยไม่ใช่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่โดยหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการบุกประชาธิปัตย์จี้ถอนตัวรัฐบาลแล้วก็ปาสีใส่ป้ายพรรคแล้วก็เผาหุ่นประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้หัวหน้าเผ่าไม่ใช่ใครวะเนี่ยนิพิษอินทรสมบัติซึ่งครั้งก่อนนั้นยังมีปัญหาไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมที่บอกว่าใครจะย้ายประเทศนั้นให้มาเอาเงินที่ผมเองโดยไม่ใช่ผมคนนี้แต่ว่าเป็นนิพิษนั้นพอคนจะย้ายไปจริงอุ้ย ไอหอกหักแต่ว่าไม่มีนะครับท่านไอหอกหักไม่มีเมื่อกี้เติมให้ว่าอย่าไปพูดแบบนั้นมันไม่ไพเราะแต่อันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดหลังจากที่โดนปลาสีปลาไข่แล้วก็ติดสกอตเทปหน้าจุลินโตบาซิลัสอะไรสักอย่างนี้ส่งผลให้นิพิษเดือดจัดนะซัดเด็กเวนทะลุฟ้าเมายาบุกประชาธิปัตย์ปาสีอาคารจวกไร้อารยธรรมแล้วมึงอ๋อยังไม่มีนะครับท่านยังไม่มีการตาฝาดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียววันนี้นั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยแมลงสาบก็ใกล้ที่จะสูญพันธุ์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วโดยตอนนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วครับท่านอุปกรณ์แต่ว่า ต้องเปลี่ยนยี่ห้อจากไอ้นี้ไปเป็นไบก้อนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าเป็นอาวุธไว้สู้กับพวกแมลงสาบนะครับในนี้ก็ไม่ได้หมายถึงใครหมายถึงว่าแมลงสาบมันชอบมาเดินเพ่นพ่านแถวบ้านผมส่วนหลังจากที่ทะลุฟ้าไม่ใช่ศีลาทะลุเมนนะครับท่านเนี่ยนั้นมันวิ่ง4 คูณ 100นั่นก็เล่นอิดบีเมนไปก่อนประชารัฐก็โดนด้วยโดยพลังประชารัฐก็ไม่รอดโดยทะลุฟ้าผ่ารั้วลุยเผาหุ่นประยุทธ์ไล่พ้นนายกบริหารห่วยทำคนล้มตายก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆแล้วครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์นั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจเอื้อมกันทั้งบางโดยผมก็ได้ทำโพลไปโดยผมก็อยากจะให้ประชาชนทั้งหลายนั้นหันมาเห็นใจประยุทธ์สักเล็กน้อยถึงปานกลางตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะทำยากขึ้นเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วครับท่านโดยหลังจากที่ผมทำโพลเข้าไป9ชั่วโมงที่ผ่านมาณัฐวุฒิใสเกลือประกาศไล่ประยุทธ์คุณเห็นด้วยหรือไม่โดยเห็นด้วยถึง 98% ไม่เห็นด้วย 2% นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยคะแนนโหวต 6,200 คะแนนนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยเข้าไปโหวตกันได้เข้าไปที่แถบชุมชนของช่องผม Nut View ทาง YouTube นั้นก็ต้องจับตามองนะครับว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงสถานการณ์การที่จะล็อกดาวน์ด้วยแล้วก็วัคซีนนั้นต้องจับตามองให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่งั้นจะมีพวก VIP ทั้งหลายแหล่นั้นง่าไปแดกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านร่วมกันจับตามองแล้วกูจะจบข่าวไปแล้วเมื่อกี้ก็ลืมโดยทูตสหรัฐอเมริกาครับท่านก็ได้ออกมาเห็นด้วยกับกรณีที่ขอเอาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสหรัฐสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกรวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแม้บางครั้งสมเหตุสมผลหรือไม่สมเหตุสมผลเราจะสนับสนุนเสรีภาพการแสดงออกเสมอก็มาจากทูตสหรัฐอเมริกาตอบคำถามสื่อกรณีรัฐบาลไทยออกคำสั่งควบคุมสื่อนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านหากกดติดตามแล้วนั้นแล้วก็อย่าลืมตามไปกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook Nut View 2ไว้ด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน